เป็นวิดีโอใช่ไหมต้มปลาน้ำออ๊ดเริ่มต้นจากต้องไปหาปลาที่ไม่ใช่ปลาหนังลื่นๆต้องปลามีเกล็ดตัวละประมาณ 6กิโลกำลังสวย เสร็จแล้วก็เอามาสับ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 เอาเนื้อมันเตรียมทำลาบแล้วก็บีบน้ำเก็บเอาไว้ใส่ลงไปในน้ำมะขามเปียก เสร็จแล้วก็เวลาต้มปลาเหมือนต้มยำเนี่ยตักน้ำที่ได้เนี่ยใส่ลงไปด้วย เสร็จแล้วก็โรยด้วย
นี่คอลัมน์อะไรเนี่ย
เสร็จแล้วก็โรยด้วยต้นหอม
นี่คอลัมน์อะไรกินน่ะ
นี่ที่สำคัญก็คือข้างหน้ามันเนี่ยเห็นแดงๆสวยๆอย่างเงี้ยก็คือ
เพราะว่าเพราะว่าหนังสือพิมพ์บ้านช้างเจดาเขาเขียนคอลัมน์บ้านช้างตามติด
ที่น้ำพริกลาบน้ำพริกลาบ รับรองสุดยอด
ก็เวลาไปกินที่ไหนร้านไหนที่อร่อยที่คิดว่า work
น้ำลายลง
ก็จะทำสกู๊ปไว้เลย
น้ำลายลง
ทำเก็บไว้
ครับ
ฉบับนี้
อืม
คนนี้บางอาจเช็ดน้ำลาย
เอาลงฉบับนี้เอาลงเอาลงเอาลงใช่ไหม
ไม่เจอว่า
เอาวาง
เอาใครจะเป็นคนชิม
อ่ะคนชิมคนแรก
หนูอ่ะ
หืม
ชิมดูเลย
ชิมดิชิมดิ
เช็ดน้ำลายแล้วชิมดิ
เจอไอ้นั้นอะอะไรวะ
ชิมดิชิมดิทำให้สะใจเลยนะ
กุ้งเต้นอะโอ้โห
อีกแล้วเหรอ
อืม แล้วเปิดไปดูพวกพี่กินตุ้งเต้งกันเอา
เออ
อยู่ใน YouTube อ่ะ
ครับผม
อิมนิวอิมนิวสาม
เห็นแก่ๆกันอย่างนี้นะอ๋อง
ต้มปลาน้ำออ๊ด
ครับ
โซเชียลมีเดียนี้เล่นกันตะเดาเลย
อร่อยที่สุด
ยังไม่ชิม
นะ
ฝีมือคุณศรีสุดา
บอกอะไร
เพราะสำนักข่าวเขาบังคับยัง
ชัยวงศ์ศรีอรุณ
คนเสิร์ฟ
ไง ให้เล่นเป็นลิงก์นู่นลิงก์นี่อะไรอย่างเงี้ย
ไปดู ไปดู
ไปเสิร์ฟ
เล่น
อืม แทบจะไม่อยากวางช้อนเลยครับ
เพราะอะไรครับ เพราะยังไม่ได้กินจริง
อร่อยจริงๆไหมอร่อยจริงๆครับ อร่อยจริงๆครับ เชิญนะครับ เชิญครับ
เชดอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาจะลองกินนี่เนื้อ
อืมอร่อย
บอกชื่อร้านอยู่นะ
ส้มตำส้มตำนี่ส้มตำอะไรเอ่ย
อร่อย
ร้านอะไร
ส้มตำน้ำป้า
ต้มตำไทย
น้ำ
ส้มตำเห็นว่าอร่อย
ฝีมือป้าไง
อาศิรดาชิม
ชิมอะไรดิ
ตำออสเธออะ
เอาเลยเจ๊เออใช้ได้ใช้ได้
น้ำออสนะ ต้องมีขอขออนุญาตนะคะ มันต้องมีไข่นี
อ๋องกินดิอ๋องกินด้วยกินกินกิน
ครับผมครับผม่เอาทานแล้วเต็มที่เลย
เออ
เนี่ยนะครับต้องมีไข่ปล
เฮ้ย
ไข่ปลา
อือหือ
าอย่างนี้นะ
โอ้กินไม่เป็นว่ะ
ขอเลย
ไหนมึงบอกมึงไม่กินไง
กิน
เอามาเงี้ย
แม่งพอเห็นไข่ปลากินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนทีละคนทีละคน
โอ้โห ทำหน้าแบบที่กินกุ้งเต้นที่ที่แม่สอดด้วยนะ
คนละเวอร์ชันอ่ะ
อื
นานนานนาน
มอืม
รสชาติเป็นไงคะ
นาน
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ออกมากิน
อ่ะพิเชษ
เออนะ มันแบบมันจะต้องอดใจไม่ไหวแน่นอนนะ
เห็นไข่ปลาเอาบอกดิเห็นไข่ปลาแล้วใจไม่ไหว
เจอไข่ปลา เห็น เห็นไข่ปลามันอดใจไม่ไหวเพราะเป็นคนชอบกินไข่มากมากเลย
แต่ถ้าเห็นน้องปลาอดใจไหวไหม
น้องปลาก็อดใจไม่ไหว น้องปลานี่กระโดดใส่เลย
นาน นาน
อื้อหืออร่อยนะ
ให้กินแต่หัวโตเลยเอา
อร่อย
เขาใส่กะทิด้วยเนาะ
ไม่ใช่
ไข่ไข่มันจะ
น้ำที่บอกไงก็คือการคั้นเอาน้ำของปลาเนื้อปลาสดอะ
คั้นมา
อืม
คั้นกับมะนาว
บีบออก เขาจะบีบออกแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในน้ำมะขาม
อืม
ปลาเขาจะเก็บไว้เป็นเป็นน้ำสดแช่ตู้เย็นไว้
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญคือเนื้อเนี่ยเขาเขาเขาเอามาสับสับสับแล้วบีบน้ำแล้วเนื้อเขาก็เก็บไว้ทำลาบปลา